วิธีใช้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ โดยใช้สำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมจ้า ดาก็มากับเคล็ดลับผิวสวยสุขภาพดีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เหรอคะ ดาก็จะพามาเพื่อนๆมา ใช้นี่ค่ะ หัวไชเท้านะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมจ้าดาก็มาเคล็ดลับผิวสวยสุขภาพดี ช่วงนี้เป็นช่วงการพาเพื่อนๆทำครีมลดฝ้าลดกระลดรอยจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ โดยใช้ ตัวหลักก็คือใช้ปะหล่อปะหรือว่าใช้หัวไชเท้านะคะ ดาจะพาทำ7สูตรนะคะ ดาทำไปแล้ว1สูตร วันนี้มาสูตรที่2ค่ะ สูตรที่2นี้จะใช้ส่วนผสมอะไรมั่ง เดี๋ยวเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ตามดามาเลยค่ะ เรามาสวยไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปทำก็ ต้องทดลองใช้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าโดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยใช้ปะโลปะหรือว่ายังไม่เคยใช้หัวไชเท้ามาก่อนแล้วก็ขอแนะนำว่าก่อนอื่นก็ขอให้ใช้น้ำหัวไชเท้าทาที่แขนก่อนนะคะ ทาที่คอก่อนนะคะ หรือว่าทาที่ใบหูก่อนนะคะ ทิ้งไว้สัก30นาทีก่อน ดูว่ามีอาการแพ้ไหม ถ้าแพ้ก็อย่าใช้นะคะ เพื่อนๆจ๋าแสดงว่าผิวของคุณแพ้กรด เพราะว่าในหัวไชเท้าก็จะมีกรดอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ซึ่งจะช่วยกัด สิวฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าออกนะคะ นั่นก็คือกรดอ่อนๆที่บางคนอาจจะมีอาการแพ้ดังนั้น เราก็ต้องทดลองใช้ก่อนนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่มีอาการแพ้กรดตัวนั้นนะคะ สูตรของวันนี้มาดูกันค่ะว่าดาจะใช้อะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าสูตรวันนี้นะคะ สูตรลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าดาก็จะใช้นี่ค่ะ นี่คือเจลว่านหางจระเข้ที่ดาทำเองนะคะ แล้วนี่ก็คือน้ำ ของ หัวไชเท้านะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็นี่คือน้ำมันตำแยฝรั่งนะคะ โดยดาจะใช้น้ำหัวไชเท้า1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆจ๋านี่คือช้อนโต๊ะของดานะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำจากตำแยฝรั่งนะคะ น้ำมันตำแยฝรั่งก็คือตัวนี้นะคะ ดาจะใช้1/4ช้อนชานะคะ นี่ก็คือช้อนตัวนี้นะคะ1/4ช้อนชา ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ว่านหางจระเข้อึบอึบ นี่คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อนๆจ๋าดาจะใช้1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆจ๋า1ช้อนชา ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า กันแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆจ๋า คนให้เนื้อครีมเข้ากันนะคะ ดาก็ทำหกบ่อยๆ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า หลังจากคนให้เข้ากันแล้ว เราก็มาชโลมให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ที่ใช้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ โดยใช้สำลีนะคะเพื่อนๆจ๋า ชุบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ชโลมให้ทั่วใบหน้านะคะ ชโลมให้ทั่วใบหน้าค่ะ เว้นบริเวณรอบขอบตานะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะ ดาก็ชโลมทั่วใบหน้าแล้วนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ของดาจะทิ้งไว้ 30 นาที แต่ก็เหมือนเดิมดาก็จะแนะนำให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้ทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วก็ล้างเราจะนวดนิดหนึ่งนะคะ แล้วดาจะทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะของหน้าของดานะคะ แล้วดาก็จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆจ๋า โดยดาแนะนำให้เพื่อนๆทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อนๆจ๋าทดลองดู 1 เดือนนะคะ ดูว่าคือ 5 อาทิตย์นะคะ แล้วดูว่าผิวของคุณจะมีความกระจ่างใสขึ้นขนาดไหนนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ จะค่อยๆจางหายนะคะ จะค่อยๆเลือนจางลงลดลงไปนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยหรือว่าอากาศร้อนก็ต้องระมัดระวังในการออกไปที่แสงแดดนะคะ ต้อง ป้องกันให้ดีค่ะ ป้องกันแสงแดด ที่จะมา สร้างก่อให้เกิดปัญหาฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าของเรานะคะ โดยการใช้ครีมกันแดด หรือว่าไม่งั้นก็พยายามเลี่ยงในการที่จะออกแดดจัดๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าแสงแดดนี่แสง UV จากแสงแดดนี่จะก่อให้เกิดผิวหมองคล้ำ เกิดฝ้าเกิดกระได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็มีผลกระทบต่อสายตาของเราด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะ โอเคนะคะ ดาก็จะทิ้งครีมไว้สัก 30 นาทีสำหรับหน้าของดาเอง ตอนนี้รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ เพราะเจลว่านหางจระเข้จะมีความเย็นนะคะ แล้วดาได้ทำว่าเจลว่านหางจระเข้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ดังนั้นก็จะมีความเย็นทำให้ผิวพรรณชุ่มฉ่ำ แล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองด้วยนะคะ เพราะว่า สารกรดที่มีอยู่ในหัวไชเท้านะคะ ซึ่งจะช่วยกัดลอกใบหน้าของเราออก ก็จะลด ลดความเป็นกรดลงนิดหนึ่งด้วยเจลว่านหางจระเข้นะคะเพิ่มเจลว่านหางจระเข้ลงไปจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วน้ำมันตำแยฝรั่งที่ดาเพิ่มลงไปก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับใบหน้านะคะ คือความไอ้ดาเป็นคนผิวแห้งค่ะ ดังนั้นดาก็ต้องเพิ่มน้ำมันตำแยฝรั่งลงไป เพื่อจะให้ใบหน้าของดามีความชุ่มชื้นนะคะ มีความชุ่มชื้นกับใบหน้าของเรา เพราะว่าไม่งั้นหน้าแห้งนี่จะทำให้ผิวของเรายิ่ง เสียสมดุลของน้ำนะคะ ไม่ดีต่อผิวค่ะสำหรับคนผิวแห้งอย่างดานะคะ แต่สำหรับคนผิวมันก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือว่าหากคุณไม่มี ตำแยฝรั่งคุณก็สามารถใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ ที่เมืองไทยน้ำมันมะกอกหาง่าย แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจาก 30 นาทีแล้วดาก็จะล้างหน้าให้สะอาดแล้วเรามาดูค่ะว่าจะมีความกระจ่างใสขึ้นไหม แต่ว่าก็คงไม่มีอะไรเมจิโกใช่ไหมคะเพื่อนๆจ๋าอย่างน้อยเราก็ต้องทำสักเดือน 2 เดือนก่อนนะคะ เพื่อจะเห็นความกระจ่างใสของใบหน้านะคะจ๋า และ หลังจาก 30 นาทีแล้วดาก็ไปล้างหน้าให้สะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า รู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็ได้หน้าเนียนใสอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า แล้ว เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็บอกให้ดาดูรู้ด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ผิวของคนเราแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องทดลองการแพ้ก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่มีน้ำมันตำแยฝรั่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าจะถ้าเป็นคนผิวแห้งก็ขอให้ใช้ น้ำมัน olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกบ้านเรานะคะ หรือว่าถ้าหา baby oil ได้ก็ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าคนผิวแห้งนะคะสำหรับคนที่ผิวมันไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนผิวแห้งการใช้น้ำมันก็จะไปช่วยควบคุมนะคะ ไม่ให้ผิวของเราแห้งกร้านนะคะ ระหว่างที่เราใช้หัวไชเท้า เพราะว่าหัวไชเท้านี่ก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ ซึ่งจะ กัดใบหน้าของเราให้หน้าของเราขาวใสนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าดาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีหน้าที่ ขาวกระจ่างใสมีผิวพรรณที่ดีนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ดาได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคนที่รู้จัก จะได้ทำแบบว่าผิวสวยสุขภาพผิวดี ในราคางบที่ประหยัดแสนประหยัดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเรามาพบกันคลิปต่อไปนะคะ ดูนะคะว่าสูตรต่อไปดาจะใช้สูตรเคล็ดลับอะไร แต่ว่าก็จากหัวไชเท้านะคะ เคล็ดลับของหัวไชเท้าที่จะทำให้หน้าของคุณขาวสวยกระจ่างใสง่ายๆ ในงบที่ประหยัดแสนประหยัดค่ะ แล้วเรามาพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ดาขอกล่าวคำว่าสวัสดี และมีความสุขทุกๆคนนะ